โตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัสสะเสสัง มังคลัง ภูมิเทวานัง ยาจามา สัสสะเสสัง มังคลัง ภูมิเทวานัง ยาจามา สัสสะเสสัง มังคลัง ภูมิเทวานัง ยาจามา สาธุสามครั้งครับ
โอ้ย เมียนจอยกเนิดเมียนเนอรูซีเมียนจอยกเนิดเมียนก็ไม่ชื่อจับสุนเงียบมนองเนอ ไม่เออ
กราบเรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ อีกสักครู่นะคะก่อนที่จะ เข้าสู่พิธีการอื่นนะคะในส่วนของการแสดงทางวัฒนธรรม ซึ่งเป็นชุดการแสดงประกอบพิธีการบวงสรวงวันนี้ในชุดการแสดงที่ถูกกำหนดไว้มีสี่ชุดการแสดงด้วยกันนะคะจึงขออนุญาตกราบเรียนนะคะในขณะนี้คณะกรรมการจัดงานจะได้ นำธูปที่ปักบูชาที่เครื่องบวงสรวงออกจากเครื่องบวงสรวงนะคะและในส่วนของเจ้าภาพที่ได้จัดดำเนินการ ซึ่งจะได้รับทั้งในส่วนของเครื่องบวงสรวงที่ประกอบพิธีเสร็จสิ้นแล้วเพื่อไปสักการะบูชาที่เคหสถานบ้านเรือนเป็นลำดับต่อไปนะคะแต่ในลำดับนี้คณะ แสดงซึ่งจะพร้อมอยู่ณบริเวณพิธีนะคะคณะนักแสดงซึ่งจะพร้อมอยู่ในบริเวณพิธีแล้วเป็นนักแสดงซึ่งประกอบด้วยเด็กๆจากโรงเรียนกนกศิลป์พิทยาคมและเด็กๆจากโรงเรียนหนองพองลิ่มและเด็กๆจากโรงเรียนบ้านดอนไม้ไฟขอเชิญนักแสดงทั้งสามชุดนักแสดงได้พร้อมกันที่บริเวณลานด้านหน้านะคะก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงพิธีการในลำดับ